รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักครับแล้วก็แน่นอนครับพบกับรายการบ้านแสนรักครั้งไรผู้ชมก็จะได้พบกับของสวยๆงามๆเรื่องของการออกแบบเรื่องการตกแต่งภายในนะครับแล้วก็แน่นอนครับทุกครั้งเราก็จะมี วี ที อาร์ สวยๆนำเสนอคุณผู้ชมแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็มีแขกรับเชิญที่จะมาให้มุมมองต่างๆข้อคิดต่างๆให้กับคุณผู้ชมด้วยแหละครับสำหรับสัปดาห์นี้นั้นเรามีอาจารย์อยู่สองท่านนะครับ ท่านแรกนั้น ก็คืออาจารย์สุมิตรงาบุลงนะครับท่านเป็นหัวหน้าสาขาวิชาออกแบบภายในนะครับภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรีนะครับส่วนท่านที่สองนั้นเป็นวิศวกรครับนะฮะรองรองศาสตราจารย์สุพจน์ศรีนินเลยครับหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์จากสถาบันเทคโนพระจอมเกล้าลาดกระบังแหละครับ ผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีท่านก่อนนะฮะสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์วันนี้นะเอ่อผมมี topic มีหัวข้อที่จะเอ่อตั้งขึ้นมาสำหรับให้เราได้สนทนากันนะฮะเอ่อจาก วี ที อาร์ ที่เราจะไปชื่นชมด้วยล่ะครับนะฮะสำหรับ topic ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือ Luxury Area หมายถึงบริเวณที่มีความเอ่อตกแต่งที่ค่อนข้างหรูหรานิดนึงนะครับนะ แล้วก็แน่นอนครับในช่วงของ talk นั้นเนี่ยนะครับ ช่วง talk เนี่ย เอ่อทางรายการก็ได้ไป ถ่าย วี ที อาร์ มานะครับช่วง talk เราไปถ่ายเป็นล็อบบี้นะฮะจากโรงแรม Grand Center Point Hotel Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่ แถวสุขุมวิทเองนะครับนะฮะ ไปชม วี ที อาร์ กันเลยครับ
Tips ไอเดียวันนี้มาพบกับกระเบื้องหลังคาคอนกรีต ที พี ไอ กับเทคโนโลยีการผลิตกระเบื้องจากปูนซีเมนต์ที่จะช่วยลดการใช้พลังงานในบ้านพักอาศัย ทั้งสะท้อนความร้อน ลดความร้อนใต้หลังคา ประหยัดไฟ มีความแข็งแกร่งทนทานด้วยโครงคอนกรีตสองแนว ระบบกันน้ำไหลย้อนกลับ และบัวดักน้ำถึง สาม ชั้น พร้อมรางริ้นด้านข้างลึกเป็นพิเศษ ที พี ไอ ผลิตภัณฑ์ครบวงจรสำหรับงานก่อสร้าง และผู้นำด้านพลังงานทดแทนที่มีคุณภาพ
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักชมวิทยาสวยๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังมุมมองข้อคิดแล้วก็ มุมมองที่อาจจะ ไปด้วยกันหรือว่าแตกต่างกันนะฮะในลักษณะของมัณฑนากรกับวิศวกรนะฮะเดี๋ยวผมไปที่มัณฑนากรก่อนแล้วกันนะฮะ อาจารย์ครับ
ครับ
มุมมองที่อาจารย์คิดนั้นอาจารย์คิดยังไง
ถ้าลักษณะที่เห็นจากภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
ในตัวโครงสร้างโดยรวมของของตัวล็อบบี้
ครับ
นะครับก็จะเน้นในเรื่องของความโอโถง
ฮะใช่แล้ว
นะครับ ในความโอโถงตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของเพดานสูง
ใช่แล้ว
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ในส่วนที่เป็นเรื่องของฟังก์ชันเนี่ย
ครับ
โอเคฟังก์ชันตัวนี้นี่เป็นเรื่องของล็อบบี้ในส่วนของอ่า reception หรือในส่วนของ
ฮะ
front desk นั่นเอง
ครับ
ในส่วนนี้ในส่วนของเรื่องของการประดับตกแต่ง
ฮะ
โดยรวมในภาพรวมก็จะเห็นเรื่องของการใช้ลวดลายประดับ
ครับ อืม
นะครับกับวัสดุที่เป็นเรื่องของความมันวาว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
reflect ต่างๆของตัววัสดุนี้จะช่วยช่วยทำให้
ฮะ
ให้บรรยากาศโดยรวมนี่ดู Luxury
ฮะฮะ
นะฮะก็ดูดูมีคุณค่า
ครับ อืมอืมอืมจริงๆแล้วเนี่ย
นะครับ ครับ
เออ ดีไซเนอร์เขาพยายามที่จะให้เห็นถึงความ luxury ของการดีไซน์ของเขา
ครับ
แล้วก็เอาพวก ornament ต่างๆเข้ามา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็เอาสีครีมสีต่างๆนั้นเข้ามาเพื่อจะเชื่อมความ harmony เข้าด้วยกัน
ใช่ครับ
แทนที่ว่าจะให้มัน contrast กัน
ใช่ครับ
นะครับ มันก็เลยดูค่อนข้างจะหรูหรานิดหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
นะอาจารย์วิศวกรอาจารย์คิดยังไงครับ
คือประเด็นของความโอโถงของล็อบบี้นะครับ ทางโครงสร้างเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าเป็นโครงสร้าง เราใช้คำว่าช่วงยาวๆนะฮะหรือ long span
ฮะฮะ ครับ
ซึ่งโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยในทางเทคโนโลยีในบ้านเราก็สามารถจะ ทำได้ทั้งเป็น เราเรียกว่าคอนกรีตอัดแรงนะครับที่เป็นระบบคานที่เป็น
ฮะฮะ
post tension beam เราก็สามารถทำได้นะครับ
อืมฮะ ครับ
หรือจะเป็นพวก truss แล้วก็ cover ด้วยวัสดุอื่นๆนะครับเพราะนี้ก็จะทำให้พูดง่ายว่าโถงโล่งๆ
อ๋อครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ยเราสามารถจะไม่ต้องมีเสานะครับ
อืม
ก็สามารถจะทำ
อ๋อใช่ใช่
take ก็จะได้ความโอโถงได้ความเป็น
อืม
มี value มีที่อาจารย์ว่า luxury นะครับในแง่ในแง่โครงสร้างนะครับ
ฮะฮะ ครับ
แล้วก็มีทั้งว่าบริเวณนี้อาจจะเป็นแค่ตัวโพเดียมคือมีความสูงแค่นั้น
ครับ
หรือแม้แต่เหนือกันขึ้นไปจะเป็น tower สูงๆก็
ครับ
เราก็สามารถจะทำโครงสร้างรองรับอาคารส่วนที่เหนือนั้นขึ้นได้
อืม ฮะฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่บ้านเราที่ที่ทำได้นะครับ
ครับ ผมผมเรียนถามอาจารย์แทนท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
ในส่วนโครงสร้างครับครับ ครับ
ช่วง span เสาเนี่ยฮะ
ครับ
จากใน วี ที อาร์ ที่เราชมเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างมากเลย
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วพอกว้างมากขนาดนั้นเนี่ย ระหว่างเสาหรือ span เสานั้นเนี่ยไอ้คานตัวเนี้ยอาจารย์
ครับ
คือปกติเราเข้ารู้กันง่ายๆว่าถ้า
อืม
span เสามันสี่เมตร depth ของคานต้องอย่างน้อยต้องสี่สิบเซน
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ถ้าเผื่อเอ่อมากกว่านั้นมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยอาจารย์คิดยังไงไอ้ span เสามันเออมันขนาดนั้นแล้ว
ครับ
depth ของคานเนี่ยเป็นไง
คือคือเนื่องจากอันเนี้ยถ้า เอ่อไม่ได้ดูภายในถ้าแนวโน้มนะครับถ้าสมมติว่ามันเป็น
ฮะ ครับ
เอ่อเหนือขึ้นมันไม่มีตึกขึ้นไปอีก
ฮะ
หลายหลายชั้นหรือหลายห้องก็เขาอาจจะดีไซน์เป็น
ครับ
truss นะครับอาจารย์เป็นโครงสร้างเหล็กถักนะเป็น truss นะฮะเป็น frame truss เหมือนนึกถึงโรงงานแล้วกันนะช่วงเช้าฮะเป็น
อ๋อ อืม อ๋อหมายถึงว่า
frame truss
อ๋อเป็น frame truss อ่าฮะฮะ
นะฮะแต่ว่าเนื่องจากมี เพดานปิดแล้วก็อาจจะไม่เห็นนะครับ
เอออาจจะไม่เห็นครับ
แต่ frame truss ส่วนนี้ก็เราก็จะใช้คำว่าเป็นพอเป็น frame truss เนี่ยมันก็จะ take span ได้
อ๋อ
สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร
อ๋อ
โดย depth อยู่ประมาณสัก เขาใช้ประมาณ L ส่วนยี่สิบนะฮะสมมติสี่สิบ
อืม
เมตรก็ได้ประมาณ สอง เมตรอะไรเงี้ย
อ๋อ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 
ก็เพราะว่าที่เราพูดถึง สี่เมตร depth สี่สิบเซนเนี่ยเป็นโครงสร้างคอสลอ
อืม คอสลอคอนกรีต
ประมาณ L ต่อสิบ แต่ถ้าพวก truss เนี่ยประมาณ
อ๋อ
L ต่อยี่สิบ
อ๋อ
ก็จะ depth ก็จะไม่มากครับอาจารย์
อ๋ออ๋อ อืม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 
ครับหรือพวกถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นพวก post tension beam ก็คือพวก
ฮะ
ที่เราใช้อัดแรงนะครับ depth พวกนี้ก็จะไม่มากเหมือนที่เราทำทางด่วน
อ๋อ อ๋อ
ทำอะไรนะครับ depth ก็จะไม่มาก
อ๋อ อ๋อคำว่า คอนกรีตอัดแรงนั่นหมายถึงว่าพื้นหรือเปล่าฮะอาจารย์
คานก็ทำได้อยู่ครับอาจารย์
เหรอฮะอ๋อ
เหมือนที่เราทำสะพานใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
คานก็คือเราก็ใส่ลวดแรงดึงสูงไปในแล้วเท
อ๋อ เท
แล้วก็ไม่หุ้มแล้วก็ดึงดึงออกแล้วอัดแรงเข้าไปครับ
อ๋อดึงแล้วก็ ปล่อยตอนหลังมันก็จะ
ครับ
รัดตัวเข้าไปอีกอ๋อฮะฮะฮะ
อัดแรงเข้าไปอันนี้ก็สามารถจะทำได้
อืมอืม
สำหรับที่ส่วนที่เราต้องการ ความแข็งแรงมากๆหรือช่วงสแปนยาวๆครับ
อ๋อ
ครับผม
ทำให้ความแข็งแรงมีได้อย่างที่เราต้องการแต่ความหนาน้อยลง
ครับ น้อยลงน้อยลงครับครับ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปชมวิทยาอีก ช่วงหนึ่งเป็นช่วงของวิสิตนะครับช่วงวิสิตเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชม ไปเอ่อชมไปไปชม Mulberry Multi Cuisine นะฮะ Restaurant เป็นชั้นที่สิบของโรงแรมเบอร์เคลลี่โฮเทลที่ประตูน้ำนี่เองนะฮะไปชมกันว่าสวยแค่ไหนเชิญเลยครับ
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะในช่วง visit เมื่อกี้ชม VTR สวยๆไปแล้วนะฮะเป็น The Mulberry Multi Cuisine Restaurant นะฮะอยู่ที่ชั้นสิบนะฮะที่ The Mercury Hotel ประตูน้ำนี่เองนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีความ โอ อาร์ นะฮะหรูหรามากทีเดียวนะครับครับเดี๋ยวเราฟังมุมมองกันหน่อยนิดนะฮะ ทางด้านมัณฑนากรก่อนแล้วกันนะฮะอาจารย์สุมิตรนะฮะอาจารย์ครับเชิญครับ
ครับ จากจากที่เห็นนะครับก็เรื่องของบรรยากาศนี่ดูดู
ครับ อืม
luxury นะมาก
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับให้ความพิถีพิถันกับการ ประดับตกแต่ง
ใช่
สูงเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
นะครับตั้งแต่พื้นผนัง
ฮะฮะ
ฝ้าเพดาน
ครับครับ
นะครับในส่วนของผนังจะเห็นได้ว่าเรื่องของการจัดแบ่งพื้นที่ด้วยผนังเนี่ย
<coughs> อืม
แต่ผนังที่ดูหนักๆนี่ การให้รายละเอียดนี่ดูแบบส่งเสริมกันดีมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องของวัสดุที่ใช้ก็จะเห็นว่าเรื่องของกระจก
ฮะ
นะฮะถูกนำมาใช้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นเราจะเห็นโดยภาพรวมๆเนี่ยเห็นอะไรที่หนักๆอย่างเช่นในส่วน องค์ประกอบบนฝ้าเพดานอย่างเงี้ยนะครับมีลวดลายต่างๆนี่เราดูเหมือนหนัก
ครับ
แต่เขาสามารถที่จะลดลดความหนักนั้นด้วยการซ่อนไฟนะครับทำให้ดูลักษณะของตัววัตถุนั้นเนี่ยลอยออกมาจากจากจากส่วนที่เป็นฝ้าเพดาน
ฮะ ครับครับ
รวมทั้งในส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์ให้บริการเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการซ่อนไฟ จะเห็นได้ว่าจากที่เรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนโครงสร้างที่ดูหนักๆเฟอร์นิเจอร์ที่ดูหนักๆเคาน์เตอร์ที่ดูหนักๆกลายเป็นช่วยเสริมให้มันดูเบาลง
ฮะ ครับ อืม ครับ
นะครับและดูหรูหรามากขึ้น
อืม
นะครับ
ทีนี้ในในคุณผู้ชมสังเกตดูอีกนิดหนึ่งนะฮะว่าการที่จะดูเหมือนกับมันจะหนักนั้นเนี่ย ครีมสีไปช่วยทำให้รู้สึกดูเบาขึ้น นะครับ อันนี้สำคัญมาก แต่ผมขอขอเอ่อ ให้ข้อคิดนิดนึง สังเกตดีๆ จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ฝาปกคนของไทยผสมอยู่ด้วยในผนังตัวนั้น <coughs> นะฮะ ซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมได้สังเกตดูแล้วก็เอาไปใช้กับการตกแต่งบ้านของท่านได้นะครับนะ เดี๋ยวไปฟังกันดูต่อวิศวกรท่านคิดยังไง นะอาจารย์สุพจน์ฮะ
คือประเด็นของภัตตาคารที่หรูหรานะครับความรู้สึกของ
ครับ
ผู้ที่เข้าไปใช้บริการต้องสะดวกสบาย ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องระบบ ปรับและระบายอากาศนะครับ
อ๋อใช่ใช่
ระบบปรับอากาศเพราะเดี๋ยวเวลาทานอาหารมันจะเกิดการ
อืม
ใช้พลังงานอาจจะเกิดความร้อน
ฮะฮะครับ
เราก็จะรู้สึก เรื่องปรับอากาศก็สำคัญว่าเราจะต้องรู้สึกสบายคือด้วยกันเนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะมีเรื่องกลิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นระบบ
ฮะ
ระบายอากาศหรือระบบฟอกอากาศของภัตตาคาร ซึ่งจริงๆใช้คำว่า multi cuisine ใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
จะสังเกตว่ามีหลายภัตตาคารนะฮะอย่างที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ยจะมีชื่อ
ฮะ
แต่ละประเภทของอาหารอยู่แต่ว่าจะกลืนกันไปกับงานตกแต่งนะครับ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
จะไม่ได้เด่นออกมาก็ทำให้ดู
ครับ
ดูเป็นคล้ายๆมีเกรดนะครับ
ฮะฮะ
นี้ประเด็นของ ปรับอากาศระบายอากาศฟอกอากาศเนี่ยก็ต้อง
ฮะ
ทางวิศวกรด้านงานระบบก็ต้องคิดให้รอบคอบในเรื่องเหล่านี้ฮะเพราะเราจะเห็นว่าถ้า
ฮะ ครับ
เดี๋ยวเรามีกลิ่นติดเสื้อออกมาหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้น
อืมใช่แล้วใช่แล้ว
พอความรู้สึกสบายที่แท้จริงก็คือมีการระบายอากาศที่ดีด้วยและมีการหมุนเวียนอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ อืมอืม
เรื่องเหล่านี้ต้องคำนึงถึงโดยเฉพาะถ้าย้อนกลับมาในที่บ้านที่อะไรเนี่ย
ฮะ
การระบายอากาศแล้วก็การฟอกอากาศก็จะมีส่วนนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็ขอมุมมองในทางวิศวกรนะครับแบบนี้ครับ
ฮะฮะครับครับ อาจารย์สุมิตรมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ในส่วน จะเห็นว่า ในส่วน ให้บริการเนี่ยจะมีส่วนที่เป็น private ด้วย
ครับ
ดังนั้น ลักษณะของการ ประดับตกแต่งในส่วนของ private นี่ค่อนข้างจะพิถีพิถันมาก
ครับ
เรื่องของการเลือกใช้ พรมเลือกใช้พื้นวัสดุปูพื้นเรื่องของผนัง
ครับ
นะครับจะเห็นลักษณะของการประดับตกแต่งที่อาจจะ แตกต่างจากส่วนภายนอก
ครับ
บางบางครั้งแล้วก็มีเรื่องของการประดับรูปภาพอันนี้ช่วยได้มาก
ฮะ ฮะ
นะครับครับผม
ฮะฮะ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปพบกับช่วงของคลินิกบ้านแสนรักกับการตอบคำถามทุกคำถามที่คุณผู้ชมให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักของเรานะฮะโทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้แล้วครับแล้วก็กระซิบสักนิดหนึ่งแล้วกัน ถ่ายรูปส่งมาด้วยก็เป็นการดีแหละครับนะฮะเพราะว่าทุกคำถามของท่านรายการบ้านแสนรักถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยแล้วเราก็ไม่ทอดทิ้งเราต้องพยายามนำมาตอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะฮะพักสักครู่ครับ
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ครับคุณผู้ชมครับกลับสู่รายการบ้านแสนรักในช่วงของคลินิกบ้านแสนรักครับแล้วก็แน่นอนครับทุกคำถามมีคำตอบจากรายการบ้านแสนรักของเรา แล้วก็ทุกคำตอบหรือทุกคำถามที่คุณคุณผู้ชมให้เกียรติถามเข้ามานั้นเนี่ย <coughs> ทางรายการไม่ทอดทิ้งครับถ่ายรูปส่งมาด้วยก็เป็นการดีแล้วครับจะได้เห็นปัญหาที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ครับคำถามแรกไม่ให้เสียเวลาเลยแล้วกันนะฮะคำถามแรกมาจากคุณยงชัยนะจากกรุงเทพนี่เองนะฮะ คำถามของคุณยงชัยถามมาว่ามีโครงการจะต่อเติมทำที่จอดรถประมาณสักสี่คันนะครับนะฮะอยากจะขอคำแนะนำต้องทำอย่างไรบ้างอาจารย์สุพจน์ฮะช่วยหน่อย
ครับผมคือเอ่อการต่อเติมเนี่ย ตีความก่อนนะครับเหมือนกับว่าเราไปทำหลังคาเกาะกับอาคารเก่าถ้ามองในแง่การต่อเติมนะฮะ
ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าไปเรียนระวังที่สุดก็คือเสาที่ ที่ทำใหม่นะครับต้องให้ระบบฐานรากเนี่ย
ฮะ อืม
เอ่อเป็นระบบเดียวหรือความลึกของเข็มนะฮะเท่ากับอาคารเก่าถ้าทราบได้นะครับ
อือฮึ ฮะฮะ
แต่ถ้าไม่ทราบได้เนี่ยต้องแยกโครงสร้างออกจากอาคารเดิมเลย
ครับ
เพียงแต่ว่ายื่นหลังคาเนี่ยไปชนแล้วก็ทำ flashing กันฝนลงนะครับ
อ๋อ
คือถ้าเป็นไปถ้าไม่ทราบก็ทำโครงสร้างแยกออกมา
อืม
ขนาดก็อยู่ประมาณสักสี่คันก็ตกประมาณสัก สิบเมตรเนี่ยนะครับเพราะโดยทั่วไปรถคันหนึ่งก็เราจะใช้สเปซประมาณสองเมตรห้าสิบ
อืม ฮะ
กว้างก็ประมาณห้าเมตรไม่รวมชาย ช่วงเสานะครับห้าเมตรแล้วชายคายื่นไปสักข้างละเมตรเนี่ยก็จะคุ้มได้นะครับแต่แนะนำว่าถ้าถ้าไม่ชัดเจนนะฮะให้แยกออกเป็นเสาเสาที่แยกออกมาเพียงแต่ว่ายื่นหลังคาเนี่ยไปชนกับอาคารเดิมแล้วก็
ครับ อ๋อ ครับครับ อ่า
ทำ flashing ที่อาคารเดิม
อืม
มาที่หลังคานะครับเพื่อกันไม่ให้น้ำลงไปตรงนั้นครับ
ครับ น้ำรั่วครับครับ
เพื่อปล่อยให้โครงสร้างของอาคารจอดรถเนี่ย เกิดมีการทรุดตัวแตกต่างกันนะครับ
ครับ
ก็จะไม่ดึงรั้งกันนะครับ
อา อาๆโอเค
ครับผม ครับ
ผมถามแทนคุณผู้ชมนิดแล้วกัน แล้วตัวฐานรากเนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นยังไงครับ
คือค่า ขึ้นอยู่สภาพพื้นที่นะครับ
ครับ
ค่าพื้นที่คับแคบเนี่ย ระบบฐานราก เข้าใจว่าอยู่กรุงเทพนะครับ
ครับ
ก็ ใช้เป็นเข็มสักหกเมตร เนื่องจากคนตอกได้แต่ฐานหนึ่งก็อาจจะมีหลายต้น
ๆ อืม
ห้าหกต้นต้อง คำนวณในแง่น้ำหนักของหลังคาที่ลงกับฐานรากด้วยนะครับ
อ๋อ ครับๆครับ ครับครับ ครับ
หรือปัจจุบันเนี่ยมันมีระบบที่เราใช้คำว่าไมโครพายคือเข็มที่สามารถตอกลึกได้ถึงชั้นดินแข็งนะครับ
ครับ
ก็มีเปิดเน็ตก็ได้นะครับไมโครพายก็จะขึ้น
อ๋อ ครับ ครับ อะฮะ
ก็จะเป็นเข็มคอนกรีตก็มีเข็มเหล็กก็มีนะครับ ที่จะสามารถตอกให้ยันชั้นดินแข็งได้
อืม
คือระดับลบสิบเก้า
อ๋อ
ลบยี่สิบเอ็ดเมตรได้
อ๋อใช่ๆ
ถ้าประมาณเข็มไมโครพายเนี่ย
ๆ
ถ้าน้ำหนักหลังคาแค่นี้ เสาต้นหนึ่งก็ประมาณหนึ่งต้นของเข็มก็พอ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเข็มหกเมตรที่คนตอกนะครับก็
ครับ ครับ
ก็ ต้องคำนวณนิดหนึ่งนะครับว่าต้องใช้กี่ต้นนะครับครับผม
ครับ ครับๆ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณจอยนะฮะ จากปราจีนบุรีครับ คุณจอยถามมาว่า จะตกแต่งห้องนอนอย่างไรให้มีบรรยากาศน่านอนที่สุดค่ะ แหม เป็นคำถามที่เจ็บแสบมากนะ อาจารย์สุมิตรช่วยหน่อย
ผมว่าสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของความน่าสบายของของการเข้าไปใช้พื้นที่ในห้องนอน
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้ว
นะครับอันดับแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งของห้องนอนด้วย
ครับ
นะครับอันหนึ่งคือเรื่องของอากาศถ่ายเท
อืม
นะครับเรื่องของอากาศถ่ายเทอีกอันที่สำคัญ อันหนึ่งที่ที่เรามักจะบางครั้งเราอาจจะ มองข้ามไปบ้างอาจจะเป็นเรื่องของวิว
ฮะใช่ครับใช่ครับ
อ่าวิวบางทีสำคัญแล้วนะปัจจุบันนี้นะครับเพราะการสร้างบรรยากาศภายนอกเชื่อมกับภายในเนี่ย
ฮะใช่ครับ อืมถูกต้อง
เริ่มมีมีบทบาทสูง
ฮะ
แล้วก็ในส่วนที่เป็นฟังก์ชันภายในเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งที่ จำเป็นโดยทั่วไปนะครับมีส่วนพื้นที่สำหรับนอนหรือส่วนพื้นที่สำหรับการทำงานอยู่บ้างแต่ในส่วนของบรรยากาศภายใน
ครับ อืม
องค์ประกอบภายในเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวเหมือนกัน
ใช่ ส่วนตัวใช่ใช่ๆ
นะครับนะครับอันนี้เพราะบางครั้งเนี่ยเรื่องของสกรีนสี
ครับ
บางครั้งบางคนอาจจะชอบโทนทางด้านสีเย็นๆ
อา
เย็นๆบางทีโทนอบอุ่นอะไรนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเป็นความชอบด้วยเหมือนกัน
ใช่ๆๆ <coughs> ครับครับ
จะบอกว่า น่านอนนี่คงคงต้องต้อง
อืม
อืม
ต้องตอบยากนี้ครับ
ใช่ๆถูกต้อง คุณจอยครับ ต้องบอกเลยนะ คุณจอยต้องเขียนคำถาม แล้วก็ความชอบตัวเองใส่ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆมาดู แล้วเดี๋ยวก็จะออกมาเองแหละครับนะฮะ ว่า เอ่อ ทำยังไงที่จะตัวเองอยากจะนอนแบบไหนนะครับนะ เอ่อ สำหรับ รายการของบ้านสารักเราวันนี้ก็รู้สึกเวลาหมดไปเร็วมากเลยนะฮะ เพราะว่าได้เนื้อหาสาระดีมากเลยนะครับ ครับ วันนี้รายการบ้านสารักก็คงจะต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะ ทั้งอาจารย์สุมิตรงามบุรงค์แล้วก็รองศาสตราจารย์สุพจน์ศรีนินแหละครับ ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ แล้วก็แน่นอนครับคุณผู้ชมฮะรายการบ้านแสนรักก็คงจะต้องขอขอบพระคุณผู้อุปถัมภ์รายการด้วยนะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับคุณผู้ชมครับก่อนจากวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรามีภาระร่วมกันสร้างสังคมแสนรักเพื่อบ้านแสนรักของเรานะครับแล้วก็แน่นอนครับรายการบ้านแสนรักพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่เวลาเดียวกันนี้แหละครับนะฮะแล้วก็แน่นอนครับทุกสาระความรู้สำหรับคนรักบ้านแล้วก็รักการตกแต่งบ้านคุณผู้ชมสามารถจะพบกับ รายการบ้านแสนรักได้นะฮะทุกสัปดาห์นะฮะที่นี่เวลาเดียวกันนี้เช่นเดียวกันแหละครับสำหรับวันนี้รายการบ้านแสนรักผมพร้อมกับอาจารย์สุมิตรงามบุรงค์แล้วก็รองศาสตราจารย์สุพจน์ศรีนินคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ